บ ต่อไปเป็นการนะครับทดลองประกอบใช้งานจริงครับ เป็นการประกอบนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จนะครับเราก็เอาชิ่งมานะครับ ล้างจานนะครับ ที่ล้างจานนะครับ โดยต่อพ่วงเข้าไปนะครับ ไม่มีถังกรองนะครับ ด้านล่างนะครับ เรานำถังที่เราทำไว้เรียบร้อยขนาด2 นิ้วนะครับ มาไว้ด้านล่างนะครับ ต่อท่อเดนน้ำด้านบนของชิ่งนี้ลงไว้นะครับ แล้วต่อท่อน้ำออกไปนะครับ ให้ไปลงที่ร่องระบายหรือถังระบายน้ำนะครับ สมมติว่าเราเอาไปท่อระบายน้ำวันนี้นะครับ เราจะล้างจานนะครับ ตอนนี้ได้เติมน้ำเข้าไปแล้ว1ถังนะครับ1ถังประมาณนี้นะครับ ใส่น้ำไปทีแรก จนน้ำขณะนี้นะครับ ในถังนี้จะขึ้นมาระดับนี้แล้วครับ ขึ้นมาระดับนี้คือใต้ท่อนี้เล็กน้อยนะครับ จนขณะนี้น้ำไม่ไหลนะครับ ดูที่ปลายท่อครับนี่ครับ ที่ปลายท่อนะครับ เห็นไหมครับ ปลายท่อตรงนู้นนะครับ ตอนนี้น้ำไม่ไหลนะครับ ถ้าเราเติมน้ำเข้าไปอีกปุ๊บนะครับ น้ำมันก็จะ เข้าไปตามท่อด้านล่างนะครับ ดันขึ้นมานะครับ น้ำที่ไม่มีไขมันเนี่ย น้ำในส่วนนี้ก็จะดันขึ้นมา ส่วนที่ไขมันนะครับ ก็จะ ออกไปนะครับ ดูนี่ครับ ตัวอย่างของน้ำนะครับ ที่เราเตรียมมานะครับ พอมีไขมันลอยอยู่ด้านบนนะครับ เป็นน้ำที่มาจากจานอาเศษอาหารนะครับลำดับแรกนะครับ ก็จะ เอาน้ำตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เท นะเหมือนกับว่าเราล้างจานนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำนะครับ พอ น้ำพอถึงที่ก็จะล้นนะครับ ที่ก็จะล้นนะครับ ออกไปนะครับเอาชิ้นส่วนออกมาครับ อยากดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จากน้ำ นะครับ สี นะครับขุ่นๆเลยนะครับ ออกมานะครับ ตอนนี้ นะครับ กลายเป็นน้ำที่นะครับ เกือบที่จะเป็นน้ำปกติแล้วนะครับ ไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ไม่มีคราบไขมันแล้วตัวนี้นะครับ ตัวแรก เดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งครับ เอา กระมังไปรองไว้เลยนะครับ ครับ น้ำนี่ไขมันครับ เต็มเลยนะครับเทเลยครับ ดูบนชิงครับ ดูตรงนี้ครับน้ำไขมันครับ แล้วดูโน่นเลยครับ ทางน้ำออกนะครับมีไหมนะครับ เดี๋ยวนี้อีก ไขมันเต็มเลยนะครับ สมมติว่าเราล้างจานแล้วนะครับ น้ำที่มีไขมันนะครับ น้ำที่ออกไป ปริมาณไขมันที่อยู่เต็มด้านหน้านี้นะครับแต่พอออกไปสู่ระบบน้ำทั่วไป นะครับ ก็จะลดน้อยลงเลยครับแทบไม่มี นี่คือการติดตั้งนะครับ ใช้ถังดักไขมันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆ น้ำที่ล้นออกไปนะครับ สามารถนำไป รดน้ำต้นไม้นะครับรดน้ำต้นไม้หรือนะครับ ปล่อยลงนะครับ ตามพื้นดินอะไรก็ได้แล้วนะครับ ส่วนถ้าเผื่อว่าเราใช้ไปนานๆนะครับ ใช้ไปนานๆ จะมีไขมันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ดูครับมาดูครับมาดูใกล้ๆ นะครับ ในถังนะครับ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ในถังครับ แพไขมันเนี่ยจะอยู่ลอยอยู่ด้านบนครับ ไขมันที่ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ด้านบนถังครับ อยู่บนน้ำ เห็นไหมครับ ส่วนน้ำนะครับที่ไม่มีไขมันก็จะค่อยๆถูกดันขึ้นมาตามท่อนี้นะครับ เดนออกไป ในส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นไขมันนะครับ ที่มาเกาะกันอยู่เต็มข้างบนเลยนะครับ ดูครับ ถ้าเราใช้ไปหลายๆวันนะไขมันขึ้นมาเต็มเราก็จะช้อนไขมันด้านบนออกนะครับ นี่ก็คือเป็นบ่อดักไขมันนะครับ อย่างราคาถูกนะครับ ที่เหมาะสำหรับใช้ทั่วไปในบ้านครับ